แซ่บหลาย
แซ่บหลายภาษาอีสานแซ่บคืออร่อยใช่ไหม
ใช่
อืมเวลาแซ่บแซ่บก็พูดว่ายังไงเจ็บเจ็บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บหลายหลาย
แซ่บแซ่บเหรอแซ่บหลายเจ้า
อร่อยมากๆจริง
อ๋อจริงเหรอ แซ่บ
หลายคือน้อ
แซ่บหลายเจ้า
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหมดทุกท่านทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง พบกันในบรรยากาศยามแลงๆ มื้อนี้สมจิตก็ออกมาเลาะเบิ่งควายพี่น้อง ปล่อยควายมันแต่เช้าพู้น เฮ็ดฮั้วอ้อมหมดแล้วพี่น้องทุ่งนา เพราะว่าเป็นฮั้วเก่าของเพิ่นตอนอ่าเฮ็ดนาในฤดูฝนเนาะ พอฤดูแล้งฮั้วเพิ่นยังบ่ทันสลุหรือว่าบ่ทันเพแหละ อ่ามาเฮ็ดต่อเติมแล้วก็อาศัยอยากให้ควายอยู่ในทุ่งนานี่ตอนแลงแล้วไล่เข้าบ้านพี่น้อง เพราะว่ามันมีน้ำป่งอยู่อยู่แคมบ้านพี่น้อง ก็ถือว่าน้ำป่งเป็นน้ำเค็มเลยพี่น้องเป็นน้ำเกลืออ่างัวควายถือว่ามักสำหรับมื้อนี้อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนพี่น้องอ่าวันก่อนก็ลมวันนี้ร้อนแล้วพี่น้องคือฝนสิตกมื้อวานนี้แต่ว่าบ่ตกมามื้อนี้ก็อากาศร้อนร้อนพี่น้องควันไฟหมอกคลุมตวดตวดอยู่พี่น้องน่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือบ่หรือว่าจังใดเพราะว่าฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูกาลทำไร่ทำสวนเนาะพี่น้องอากาศก็ค่อนข้างจะมืดมัวในจักหน่อยอ่าอ่าทางฝั่งไทยก็เป็นจังใด พี เอ็ม สองจุดห้า ปีนี้ก็คือยังบ่ทันมีข่าวข่าวเนาะพี่น้องอ่าปีผ่านมาก็คือได้ยินได้ยินบ่อยอยู่พี่น้อง พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ฝั่งไทยก็ได้ส่วนหลายจะอยู่ตัวเมืองใหญ่แถวกรุงเทพบ่ปีนี้ว่าปีนี้บ่มีบ่เนาะสำหรับอยู่บ้านบ่าวสมจิตก็กำลังมาอีกแล้วพี่น้อง พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นควันไฟส่วนหลายอ่าสำหรับมื้อนี้บ่าวสมจิตก็สิมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะพี่น้องเรื่องที่คลายเครียดเป็นเรื่องดีเนาะสำหรับอ่าพี่น้องชาวไทยเพราะว่าอ่ามีชาวญี่ปุ่นที่มาพักพาอาศัยอยู่ทางฝั่งไทยอ่าแล้วก็มาท่องเที่ยวอยู่ทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องถือว่าเพิ่นก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ได้มา หกเจ็ด ปีแล้วพี่น้องก็ถือว่าพูดภาษาไทยได้คล่องแคล่วอ่านอกจากภาษาไทยก็ยังได้พูดภาษาอีสานก็ถือว่าชัดแจ๋วพี่น้องบ่าวสมจิตพังบ่าวสมจิตเห็นก็ถือว่าอ่าประทับใจแทนคนไทยและว่าชาวอีสานเนาะพี่น้องถือว่าภาษาลาวกับภาษาอีสานก็อาจจะคล้ายๆคือกันเลยพี่น้องเกือบจะเป็นเนื้อหาอันเดียวกันในคำพูดอาจะมีความแตกต่างแต่ว่าอ่าเป็นภาษาเขียนเนาะพี่น้องแต่ถ้าเป็นภาษาพูดนี่อ๋อสมจิตคิดว่าอยากเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่คล้ายคือกันเห็นแล้วก็คำไปเนาะพี่น้องแล้วก็ไปชมขอเป็นกำลังใจเพิ่นนะพี่น้องถ้าท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้อ่าถ้ายังบ่ทันกดติดตามเพิ่นก็สามารถเข้าไปกดติดตามเพิ่นเนาะพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นเพราะว่าบ่าวสมจิตก็ขออนุญาตเนาะพี่น้องคลิปเพิ่นที่นำเอามาฟังมาตอนเพราะว่าบ่าวสมจิตเห็นกับประทับใจแทนคนอีสานเนาะพี่น้องแล้วก็ไปรับชมรับฟังนำกันนะพี่น้องแล้วจังค่อยมาโอ้ลมกันอีก
บอกว่าเผ็ดน้อยแต่ว่าเผ็ด
อ๋อบอกเผ็ดน้อย
แซ่บ
แซ่บแซ่บหลาย
แซ่บหลาย แต่ว่าภาษาอีสานแซ่บคืออร่อยใช่ไหม
ใช่
อืม
แซ่บหลาย
อ่าแซ่บหลายคืออร่อย
อร่อยมากๆแซ่บหลาย
นึกว่า แซ่บปาก
ๆไม่ใช่แซ่บหลาย
ก็
แซ่บคักหลายเถอะเนาะ
เวลาแซ่บแซ่บก็พูดว่ายังไงเจ็บเจ็บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บหลายๆแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ คือเจ็บเจ็บใช่ไหม
ไม่ใช่
เจ็บเจ็บ
ไม่ไม่แสบแสบแสบก็คือแสบปากเจ็บคือเจ็บปาก
เจ็บปาก
อันนั้นคือเจ็บ แสบนี่คือแสบ
แซ่บกับแซ่บคืออร่อย
ใช่แสบ
แต่ว่าแซ่บเจ็บเจ็บใช่ไหมภาษาไทย
ใช่เจ็บ
อันนี้เสียง
ไม่ไม่เสียงไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน
บอก
แซบ
บอกหน่อย
แซบ
อันนี้อะไร
แซบหลายอร่อยมาก
อร่อย
อืม
แล้วก็เจ็บ
เจ็บ
แซ่บแซ่บ
เจ็บไหนเจ็บปากแสบปาก
เจ็บ
แสบแสบ แสบ
ฟัง
คล้ายๆกัน
เหมือนกัน เหมือนกัน
แสบ กับแซบ
แซ่บกับแซ่บ
แสบ
แซ่บ
แสบ
แซ่บ
นี่คือแสบคือเจ็บ
เจ็บ
แสบแสบอ่าเป็นแผลใช่ไหมแล้วโดนน้ำแสบ
อืม แซ่บ
อันนี้คือแสบ แสบ
เหมือนกัน
ไม่เหมือน
อร่อยแซ่บ
แสบ
แซ่บ
แสบหลายเทนอ
แซ่บไรเจโน่
อร่อยมากๆจริงแสบหลายเทนอ
อ๋อจริงเหรอ แซ่บ แซ่บไรเจโน่
อร่อยมากๆแสบหลาย
อร่อยมากๆแซ่บหลาย
อ่าแสบหลาย
แซ่บหลาย
อร่อยมาก
แซ่บหลาย
ๆอืมแซ่บหลาย
หิว
หิวเขา
หิวเขา
<laughs> หิวเขาเด้
หิวเขาเด้
หิวข้าวมากๆหิวเขาเด้
หิวเขาเด้
มีหยังกินแน่
อะไรนะคะ
มีหยังกินแน่
มีอันกินแน่
มีอะไรกินบ้าง
อ่า มีมีอย่างกินแน่
ใช่ ไทยภาษาไทยก็มีอะไรทานบ้างคะ
มีอะไรมีทางอะไรบ้างคะ
<laughs>
<laughs> มีทางอะไรบ้างคะ เรียนภาษาอีสานกับ พี่คนขับรถนะคะ
ขอโทษนะครับคุณมาจาก ที่ไหนครับญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นค่ะคนญี่ปุ่น
อ๋อ ครับ
<laughs>
มาอยู่ที่ไทยนานหรือยังครับเห็นพูดไทยเก่ง
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ประมาณเจ็ดปีแล้วค่ะ
อ๋อเจ็ดปี นานเหมือนกันนะครับ นาน
ค่ะ
เจ็ดปีนานอยู่ครับ
เมื่อก่อนภาษาไทยเก่งเก่งกว่าตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยเก่ง
ภาษาใต้
อืมภาษาไทย
อ๋อ ไปอยู่ที่ไหนครับ ภาคใต้ในในจังหวัดไหนครับทำไมเก่งภาษาใต้
อ๋อสุขุมวิท
อ๋อ สุขุมวิท
สุขุมวิทนะคะ
ครับผม แล้วทำไมเมื่อก่อนพูดใต้ได้ครับ
เพราะว่าอยู่กรุงเทพนานนานจะนานนานแต่ว่าปีที่แล้ว
ครับ
ประมาณสามปีไปญี่ปุ่นกับไปไปมามาไปมาไปมานั่นเดียว
อ๋อ
อืม
ไป
ก็เลยนิดหน่อยไม่พูด
ครับ ครับ
ภาษาไทยแล้ว
ภาษาไทย อ๋อ ครับผม
ก็เลยลืมภาษาไทย
อ่า <laughs> ก็เลยลืมภาษาไทยนะครับ
ค่ะ
อ๋อ นี่ขนาดลืมนะครับ ยังพูดเก่ง
อืม
อ๋อ
<laughs>
แต่ว่าก็อยู่สุขุมวิทใช่ไหมครับ
ใช่อยู่
อ๋อ
สุขุมวิทนะคะ
ครับ ต้องพูดไทยบ่อยๆครับ จะได้เก่ง
ค่ะ
อ่าก็ถือว่าจบไปเนาะพี่น้องสำหรับคลิปตลกตลกอ่าเฮฮาเนาะพี่น้องถือว่าอ่าชาวญี่ปุ่นที่เพิ่นมาอาศัยอยู่อ่าเมืองไทยไปมาไปมาอยู่ที่เพิ่นว่าเนาะพี่น้องถือว่าเพิ่นสามารถพูดภาษาไทยได้อีกและภาษาอีสานก็ได้เนาะพี่น้องภาษาไทยก็ได้โอ้ฟังเพิ่นเว้าภาษาอีสานก็ถือว่า <laughs> ก็เป็นตายากต่างเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าแซ่บกับแซ่บนี่ก็เบิ่งเนื้อหาก็ถ้าว่าต่างชาติมาฟังทำนองก็อาจจะจำแนกบ่ออกเลยพี่น้องระหว่างแซ่บหรือว่ารสชาติแซ่บหรือว่าอร่อยล่ะภาษาไทย ถ้าแซ่บก็คือแซ่บหรือว่าเจ็บปวดนั่นแหละพี่น้องหรือว่าปวดแหละพี่น้องบ่าวสมจิตก็เคยไปทำงานอยู่ฝั่งไทยกับภาษาอีสานพูดภาษาอีสานแล้วพูดภาษาลาวปนกับภาษาไทยเนี่ยพี่น้องบางคำก็เพิ่นก็ฟังเข้าใจ แต่บางคำเพิ่นก็ฟังบ่เข้าใจ แต่ว่าส่วนหลายส่วนมากก็เข้าใจแล้วพี่น้องเพราะว่าละครทีวีปัจจุบันนี้นะพี่น้องเป็นเพลงเป็นหยังก็เพิ่นอ่าแต่งเป็นภาษาอีสานก็มีภาษาไทยภาษาไทยก็มีเนาะพี่น้องก็เฮ็ดให้อ่าผู้ชมเนาะพี่น้องที่สามารถเข้าถึงสื่อออนไลน์ สามารถได้ฟังเพลงหลายรสหลายมุมมองเนาะพี่น้องบ่ว่าบ่ว่าจะเป็นเพลงลาวคนไทยคนอีสานก็ฟังได้เนาะพี่น้องปัจจุบันหรือว่าคนลาวก็สามารถฟังเพลงไทยได้ผ่านสื่อออนไลน์เพราะว่ากดเข้า YouTube Google อีหยังต่างๆก็ถือว่าอ่าได้ฟังแล้วเนาะพี่น้องสะดวกสบายปัจจุบันเนาะพี่น้องก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องอ่าที่ว่ามีชาวญี่ปุ่นมาอ่าพักมาอาศัยอยู่เมืองไทยอ่าเพิ่นก็สามารถเรียนรู้หลายภาษาเนาะพี่น้องนี่แหละเพิ่นว่าเรียนรู้หลายภาษาเลยเป็นสิ่งที่ดี นี้คนญี่ปุ่นเพิ่นมาอ่าถ้าว่าเพิ่นบ่แสวง อ่าหาความรู้เนาะพี่น้องเพิ่นเรียนแต่ภาษาไทยก็สื่อสารแต่ภาษาไทยก็ถือว่าอ่าได้แล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าเรื่องความรู้บ่มีขีดจำกัดเนาะพี่น้องเพิ่นสามารถเรียนภาษาใต้ภาษาอีสานถ้าเรียนภาษาอีสานอ่าเที่ยวลาวหรือว่ามาทำธุรกิจอยู่ลาวก็บ่เป็นอุปสรรคเลยเพราะว่าการสื่อสารคือกันต่างแต่ภาษาเขียนอ่าถือว่าอ่าคนไทยบางคนก็ถึงกับอายแล้วเนาะพี่น้องอ่าที่ว่าเพิ่นพูดภาษาอีสานได้เพราะว่าก็บ่แม่นว่าเนาะพี่น้องคนพี่น้องชาวกรุงเทพก็บางเทื่อเพิ่นก็ฟังบ่เข้าใจได้ภาษาอีสานเพราะว่าเป็นหัวหน้างานหรือว่าเฒ่าแก่อ่าเป็นนายจ้างคนลาวหรือคนอีสานอ่าเพิ่นก็อาจสามารถฟังรู้เรื่องถ้าว่าอ่าลูกน้องอ่าพูดคุยให้เพิ่นฟังเนาะพี่น้องแต่ว่าบางคนก็พูดเป็นภาษาไทยอ้อยๆนี่เพิ่นก็อ่าค่อนข้างจะฟังยากเพราะว่าประสบการณ์ของบ่าวสมจิตเองก็เคยไปทำงานอยู่ฝั่งไทยอ่าแรกๆก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพเนี่ยพี่น้องพูดภาษาไทยนี่ก็พูดภาษาไทยนี่ก็บ่ค่อยชำนาญแล้วก็เลยพูดภาษาอีสานแต่ว่าการพูดภาษาอีสานก็เพิ่นก็บ่ได้รังเกียจพี่น้องพูดภาษาอีสานเพิ่นแฮ่งยังเฮียนนำพี่น้องเพิ่นว่าการพูดภาษาอีสานหรือว่าภาษาลาวนี่เป็นเป็นคำเว้าที่ม่วนเพิ่นว่าม่วนหูเผื่อฟังแล้วก็รู้สึกว่าม่วนคำเว้าแบบฟังแล้วสบายๆว่าในความคิดของเพิ่นอ่าชาวอ่าชาวเมืองกรุงเนาะพี่น้องบ่าวสมจิตก็อ่ารู้สึกดีใจถ้าว่าเพิ่นพูดแนวนั้นเนาะแต่ถ้าว่าเพิ่นพูดว่าพูดอะไรมาฟังไม่รู้เรื่องเลยก็อ่าถือว่างานเข้าแล้วเพราะว่าเราต้องได้ศึกษาเราต้องได้เรียนรู้ไปอีกหลายเพื่อสิรู้เพื่อสิเว้าได้ภาษาไทยตรงเป๊ะๆเพราะว่าดูมันจะง่ายแต่มันก็บ่ง่ายนะพี่น้องมันก็ยากอยู่ได้ก็ถือว่าเป็นคลิปดีๆเนาะพี่น้องก็ถือว่าภาษาไทยก็มาแฮงเนาะในช่วงนี้เนาะถือว่าชาวญี่ปุ่นชาวยุโรปหรือว่าชาวต่างชาติก็สามารถมาเรียนภาษาไทยอ่าสื่อสารเป็นภาษาไทยก็มีเนาะปัจจุบันเนาะพี่น้องนอกจากภาษาหลักแล้วก็ยังมีภาษาชนเผ่าหรือว่าภาษาท้องถิ่นอีกที่ว่าอ่าต่างชาติก็มาเรียนรู้นำเนาะพี่น้องเพราะว่าชาวยุโรปส่วนหลายจะมาเอาเมียอยู่อ่าอยู่แถวอีสานนี่ก็หลายเนาะพี่น้องถือว่าต่างชาติมาท่องเที่ยวแล้วก็มาเรียนแต่ว่าภาษาอีสานก็โดดเด่นพอสมควรในภาษาไทยปัจจุบันเนาะพี่น้องเพราะชาวต่างชาติก็ให้ความสนใจหลายเนาะพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวสมจิตก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้องก็ขอขอบใจขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมให้กำลังใจเนาะพี่น้องอ่าสมจิตก็สิไปเลาะคุยต่อพี่น้องตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องอากาศก็ค่อนข้างจะเย็นแล้วอันตะเวนก็อ่าตกดินแล้วพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่อันหกโมงศูนย์ศูนย์เนาะพี่น้องเป็นจังไดอยู่ทางฝั่งไทยค่ำแล้วบ่แต่ว่าอยู่ทางบ้านบ่าวสมจิตก็เริ่มสิมืดแล้วนะพอตะเวนออกทางบ่าวสมจิตเนาะก็เลยตกทางพุ่นเนาะมันก็อาจจะมีการอาจจะมีการคาดเคลื่อนอันในบัวโมงเนาะพี่น้องอ่าจะลื่นกันอ่าเป็นวินาทีหรือว่าเป็นนาทีอ่าหรือว่าเป็นสิบนาทีเนาะพี่น้องอ่าตะเวนตกอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่แล้วเนาะพี่น้องอ่าก็ถือว่าคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะพี่น้องอ่าจังใดก็อ่าพี่น้องชาวอีสานที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อ่าคอมเมนต์บอกว่าสมจิตได้เด้อพี่น้องเด้อว่ามีอยู่บ่ชาวอีสานที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะพี่น้องถ้าว่ามีก็อ่าบอกว่าสมจิตนะพี่น้องสมจิตก็สิไปอ่ ตอบคอมเมนต์แล้วก็สิไปไล่อ่านเนาะพี่น้องว่าอ่าพี่น้องชาวอีสานมีความคิดเห็นอย่างไรแล้วก็พี่น้องชาวไทยมีความคิดเห็นอย่างไรเนาะสุดท้ายขอกลับคำว่าสบายดีสวัสดี